โอ้ยเดี๋ยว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  อะไรที่เป็นความยาเจ็บ มันเจ็บ
มา มา
พี่ซินเราเอาหน้ามามาอยู่ตรงนี้หน่อยเราจะทำอะไรให้ดูเราเอาหน้ามา
พี่
เอาหน้า
กลางเดิม
หน่อยเอาหน้ามาอยู่ตรงนี้
พี่กลาง โฟนไปไลฟ์ต่อแม่บอกว่าโฟนไปไลฟ์ต่อ
เออเอาหน้ามาอยู่ตรงนี้ก่อน นี่พี่ลองจับตรงนี้ตรงมือหนูนี่เอา
ตรงไหนแล้วอ่ะ
ตรงนี้ เอาเข้ามาอีก <laughs>
แม่
เรียบร้อยอ่าเรียบร้อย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 
จูโฟน
เราจุ๊บกันแล้วเตรียมตัวมั่นเลยพี่ซีนผมพร้อมแล้ว มั่นเลยมั่นเลย มั่นเลยครับ
แม่แม่แม่ดูลูกแม่นะเอาแม่ดูเลยหนูไม่พูดมาก
มั่นเลยครับมั่นเลยมั่นเลยมั่นเลย